เฮ้เฮ้
จับแห้ง <laughs> ของใครลูกเฮเฮนี่ของใคร
หวานเจี๊ยบ
<laughs>
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ผมชื่อ
ผมผมชื่อวายุ
ผมชื่อหนุ่ยครับ วันนี้จะมากินต้มปลานิลพี่น้องต้มส้มปลานิลกับน้องวายุเด้อพี่น้องเด้อ
อ้าวเหรอ
ครับ ผมมาแซ่บนำกันเด้อครับพี่น้องครับอ่ะ
ครับ
มาลูกมาโอ้อร่อยแซ่บ
อืม
แซ่บไหมนี่พี่น้องกินกับแจ่วพี่น้องอืมอร่อยมากเลยนี่แจ่วแมงดาโอ้สดดังแท้แจ่วแมงดาหญิงเป็ดแซ่บเวอร์ครับ
อืม อืมอ๋อเหรอ
นี่
โอ้ยนั่งแกะเลย
นี่ นี่ดังแก๊กเลยนี่หนูกินไม่ได้อันนี้มันเผ็ด อันนี้มันเผ็ดน้อยกินเลย
เผ็ดน้อยเหรอ
ครับผมแซ่บบ่ลูกแซ่บบ่ยาวยาว
ชิม
อืม
อืม
แซ่บหลายอื้อหือแซ่บอยู่บ่
กินกินอันนี้ด้วยน้ำซุปด้วย
ครับอืม
พี่ผัก
อืมผักกินได้แข็งแรงผักแข็งแรงลูกมาเด้อพี่น้องครับวันนี้เพิ่นอยากซดน้ำเพิ่นว่าเพิ่นอยากกินต้มปลา วายุ
อืมผัก ผัก
แซ่บบ่ยุแซ่บบ่
แซ่บ
อืมผู้น้อยสิดื้อกว่าผู้ใหญ่ผู้ใหญ่สิเรียบร้อยผู้น้อยสิคือลิง
เอ้ย
<laughs>
เอ้า
ทำไมลูก
อย่าพูด
<laughs> ทำไม
ลาบูบูลาบูบู
<laughs> ดื้อคักนิดหน่อยกันผู้น้อยอืมกินแซ่บลูกกินแซ่บแซ่บแห้งพ่อแม่เอ้ยแซ่บคักอืมแต่มันแซ่บคักแซ่บแห้ง
เฮ้เฮ้
<laughs> ของใครลูกเฮเฮนี่ของใครของใครหึ
ขอขอวายุ
<laughs> ใช่เหรอ
ใครชอบพูดเฮเฮ
วายุ
หญิงเป้ไม่ใช่เหรอ
เพิ่นมัก
ยิงเป็ด
เพิ่นมักสอนความยิงเป็ดพี่น้องผมหัวสั่นถ่ายคลิปยามใด เปิดคลิปยำใดเนี่ยชื่อว่าเฮเฮโหลดแต่งตัวมาหาเนี่ย
อืม
แซ่บบ่ยายกินด้วยหน่อย
ครับ
โอ้กวักมือกวักมือ
อืม
ซดน้ำเลย
แซ่บครับพี่น้อง
อืม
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 <laughs>
อืม
โอ้ยกวักมือยาย
อืมแซ่บหลายพี่น้อง อืม จำเนี่ยเขาจำนำเนี่ย
อืม
เขาจำนำ
จำจำแล้ว
อืม
จิ้ม
แซ่บ
จิ้มจากหนังกรอบ
จดเลยบ่ โอ้ สาเนาะเนี่ยปลา ตอนบางงามเนี่ยได้แหละเอามา อืม
ใช่ครับพี่น้อง
อืม
หวานเจี๊ยบ
<laughs>
เรื่องมันจะใส่แบบเกี่ยว
มันดื้อพี่น้องหมอหน่อยมันดื้อครับ หวานเจี๊ยบมันว่ะ
ดู
ครับผมอันนี้กินดีๆมันดื้อเลยได้พี่น้องหมอหน่อยหน่อยนี่ มันธรรมดานะ
กินผัก กินผัก
สายฟ้าน่ะเรียบร้อยเอาเพื่ออะไรนะ
อันนั้นผักแข็งนะลูกผักแข็งกินไม่ได้ครับ
ตะไคร้นั่นน่ะ
มันแข็งไปอีกอันนึง
ลองดู <laughs> เป็นยังไง หอม
ไม่รสชาติอ่ะ
อืม
กินอ่อนๆป้าป้าเอาอ่อนๆให้ลูกกินครับ
ไหนนี่เอาผักนี้ใส่นี้ นี่อ่ะ อ่อนๆสดปึ๊บเลย หวาน ได้กินเก่งหมอหน่อยเนี่ยอร่อยสดดิ หวานนะของแท้
อืม
ปลานิ่นบนใหญ่พี่น้องตัวหน่อยๆ พอดีต้ม
เฮ้ยแต่เขาจะใกล้หมดแล้ว
เอาเดี๋ยวพ่อให้เดี๋ยวพ่อให้
เติมให้หน่อย
อืม เติมให้ครับ โอ้ย
ขอโทษครับ
ครับตกใจหมดเลยพ่อทำ ลูกขอโทษทำไมพ่อทำ <laughs> พ่อเป็นคนทำ ส้มไปลอยพี่น้อง
แบบเดี๋ยว
แซ่บแห้งส้มไปลอย
เดี๋ยววายุเฮ้ยผัก
ผักลูกอันนี้ผักเนี่ย
นี่ไงผัก
นี่ ผัก
นี่ไงผัก
ใช่กินได้นะผักมันกินได้ อร่อยไหม
อร่อยครับ
เนี่ยผักเห็นไหม
นอนหน้าเลย
ไม่เป็นไรลูก
เต็มเต็มเลย
อืม อืม แซ่บผัก แซ่บหลาย บ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะลูกเต้าอยากกินน้ำ
อืม
ถ่ายคลิปถ่ายคลิปเพิ่นว่า
อร่อย
อืมครับ
น้ำซุป
ซุปอร่อยลูกกินเยอะๆแข็งแรงอืม
โอ้โห
อืม
เยอะขนาดนี้
ครับ กินลูก
จิ้มตุ้งจำจิ้มตุ้งจำจิ้ม
อืม แซ่บครับอืม
เผ็ด
เป็นอันไหนหนูไม่ได้กินเลย
อยากกินน้ำอ่ะ
อืม
ขอบคุณครับ
อืมแม่เพิ่นเฮ็ดงานพี่น้องเลยเอาเพิ่นไปกินข้าวนำ
อ่า
อืม
อืมแบบนี้ครับผม
อื้อหือ
มากินข้าวกับกับกับวายุนะครับ
อืมอ่ะกินข้าวลูกพ่อจะอิ่มแล้วนะ
ฮะ
พ่อจะอิ่มแล้วนะมันจะอิ่มหรือยัง
แต่ แต่แต่ยังไม่ยิ้ม
อืมยังไม่อิ่มเหรอข้าวด้วยลูกนะ
จิ้มเลย
อืมอืม
อืม
แซ่บหลายแซ่บอยู่บ่แซ่บบ่เจ้าเนาะอืม
หมดแล้วอ่ะ
ข้าวอีกไหมเห็นไหมครับ
ไม่ครับ
โอเคอิ่มแล้วอ่าอืมเอาเอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็อดละวนในเด้อพี่น้องครับเพิ่นอยากกินน้ำพี่น้องบ่ว่ากันเนาะพี่น้องเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอกราบขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆเด้อครับผม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับหน้าวายุนานานะครับวันนี้ลาก่อนนะครับ
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
เอามองด้วยบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย